สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาเปิดกล่องนะคะ เป็นไม้ใช้ก่อไฟนะคะ จุดไฟให้ติดง่าย นะคะ เราจะมาดูกันนะคะ นี่นะคะไม้ที่เรา ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี้นะคะ นี่ เดี๋ยวเราจะมาลองจุดกันดูนะคะว่า จะติดง่ายไหม นี่นะคะ เหมาะกับสายแคมปิ้งนะคะ แบบไปเดินป่าอะไรเงี้ยค่ะ จุดไฟอะไรเงี้ยค่ะ สายแคมปิ้งนะคะ ปิ้งย่างนี่ไม่ควรพลาดเลยนะคะ ใช้ง่ายมาก ไฟเขาจะติดง่ายมาก เพราะว่าในตัวไม้เนี่ยนะคะ มีน้ำมันนะคะ เขามีน้ำมันในตัวอยู่แล้ว ค่ะ เป็นไม้เกี้ยนะคะ ไม้ที่ใช้ก่อไฟ นี่นะคะ โอเคนะคะ บรรจุ 200 กรัมนะคะ ใช้ได้เยอะเลยนะคะ เนี่ย นี่นะคะ